อ่าทีนี้เราจะเอาสองท่ามารวมกันท่าแยกข้างเสร็จแล้วก็ชิดเท้าอ่าเราดูนะคะแยกขาขวา ชิดเท้าซ้ายใส่รองเท้าแตะแม่ขยี้อ่าใส่รองเท้าส้นสูงขาซ้าย R two เหยียบ one แยกข้าง R two ขาขวาแยกข้าง R อ่ะห้ามห้ามขยับอย่างนี้อ่าห้ามห้ามซอยเท้าสองข้างนะคะใช้รองเท้าส้นสูงข้างเดียวคือขาซ้ายยันขึ้นมาส้นยังลอยอยู่เห็นไหมส้นรองเท้ายังลอยอยู่ใช่แล้วก็เหยียบขาขวาจมลงไปแล้วก็กลับลงไปโอเคเอาทีนี้สลับค่ะสมาธิเหมือนกันเราได้ฝึกสมาธิด้วยแล้วก็ฝึกในเรื่องของ coordination ร่างกายด้วยย่อซ้ายแยกข้าง ชิดเท้าเขย่งแล้ววาง ขาขวาแยกข้างชิดเท้าเขย่งแล้วเปลี่ยนเท้าวาง ย่อยืดย่อ ย่อ ยืดย่ออ่าย่อ up down ห้ามห้ามสลับเท้าอย่างนี้ค่ะรองเท้าส้นสูง up down วางเลยเปลี่ยนเลยน้องน้องรัดน้องรัดอ่าของน้องรัดไปแช่แช่แล้วมันเมื่อยด้วยนะ up down แค่สั้นๆ up down one up two three up down four up down five up down six up down seven up down eight up down จบแล้วแค่นี้เอง ได้ไหมพอเราเต้นกับเพลงนะเดี๋ยวมันจะได้เหงื่อซึมๆมาเอ๊ะเอาซึมแล้วเหรอเอาเสื้อออกดิเสื้อหนาจะตาย อ่ะทีนี้ท่าแรกท่าท่าแรกผ่านแล้วทีนี้ท่าที่สองท่าที่สองจะมีแบบถอยหน้าถอยหลังบ้างโอเคไหมคะเราลองลองเอาขาขวานะเมื่อกี้เราแยกขาขวาออกข้างนี้ใช่ไหม สลับกับแยกขาซ้าย คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีเปลี่ยนนะคะครูจะเปลี่ยนเอาเป็นขาขวาถอยหลัง ย่อนั่ง แล้วกลับขึ้นมาชิด อ่ะเอาขาซ้ายขึ้นหน้า นั่ง แล้วลุกขึ้นกลับมาชิด ขาขวาถอยนั่ง อ่าแล้วกลับขึ้นมาชิดไหมคะเหมือนย่อถอนสวยงามกลับมาชิดถอยเท้าขวาลงย่อถอนสวยงามแล้วกลับขึ้นมาชิดเหมือนเราเด้งบุ๋มดีดกลับ ย่อบุ๋ม ดีดกลับวางเต็มเท้านะบุ๋ม แล้วกลับขวา วางเต็มแล้วกลับ ซ้ายวางเต็มแล้วกลับได้หน้าขาได้หัวเข่านะ one ชิด two ชิดเบา three ชิดเบา four ชิดเบา five ชิดเบา six and ชิดเบา seven อีกทีเดียว eight ชิดอ่าทีนี้มีจะมีนะคะเอาท่าที่ใส่รองเท้าส้นสูงกับรองเท้าแตะเข้ามาผสมระหว่างถอยหลังกับเดินหน้าช้าๆไม่รีบอ้าวทีนี้ถอยเราต้องนั่งใช่ไหม นั่งแล้วเอาเท้าซ้ายเข้ามาชิดใส่รองเท้าส้นสูง up down แค่นั้นแหละค่ะเอาขาซ้ายขึ้นหน้านั่งนั่งแล้วชิดเท้า up down แล้วก็สลับอยู่อย่างเงี้ยให้ได้แปดครั้ง หนึ่ง แล้วย่ำ สองแล้วย่ำ สามแล้วย่ำ สี่และย่ำเก้านั่งห้าแล้วย่ำเท้าหกอะปุ่ม เจ็ดอะปุ่ม แปดอะปุ่มเต้นสวยมากด้วยขอบอกข้างหลังนะหมายถึงข้างหลังเต้นสวยไม่ใช่ครูครูสวยอยู่แล้ว <laughs> ครูสวยครูสวยอยู่แล้วครูไม่ยอมหรอกใครว่าไม่สวยอะครูไม่ไม่ฟังโอเคทีนี้ทีนี้เราเอาแค่นี้ก่อนนะเอาสองท่าทีละแปดเอามารวมกันถ้าสองท่านี้ได้จนแม่นแล้วลองเข้ากับเพลงถ้าเข้ากับเพลงได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มท่าทีหลัง